สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูตัวอุปกรณ์เสริมสำหรับเล่นเกมครับของ iPhone iPad กันครับ เป็นชื่อ Ozaki Magic Piano Game ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้ทำอะไรกันได้บ้างครับ สำหรับตัวคีย์บอร์ดนะครับของ Ozaki ตัวชื่อรุ่นฮะ Magic Piano Game เนี่ยก็คือมันตัวเล็กมากครับ แค่นี้เองครับคุณผู้ชมครับ เทียบไซส์กับ iPhone หก ผมเทียบให้ดูนะฮะก็ตัวเครื่องไม่มีอะไรเลยครับ ก็คือมาถึงก็เปิดกล่องมาปุ๊บเป็นอย่างนี้เลยฮะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็คือมีช่องใส่แบตเตอรี่นะฮะ เป็น สาม เอ สอง ก้อน แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้ ด้านหน้าครับ ปุ่มที่กดได้เนี่ยจะเป็นปุ่มสีขาว สีขาวเนี่ยสี่ปุ่ม ปุ่มสีดำเนี่ยทำเป็น สวยๆหลอกมาไม่มีอะไร ปุ่มสีดำที่ทำหลอกมาเนี่ยมันก็จะทำเป็นเซาะร่องไว้สำหรับวาง iPhone นั่นแหละครับ ตัวเครื่องเป็นพลาสติกไม่มีอะไรครับการเชื่อมต่อใช้บลูทูธเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคีย์บอร์ดเนี่ยใช้เล่นเกมอะไรยังไงได้บ้างครับ เดี๋ยวเรามาลองตัวคีย์บอร์ดไว้เล่นเกมกันนะครับ หลักๆนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายก่อนก็คือตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขาทำตัวเกมสำหรับ support ตัวคีย์บอร์ดของเขามาด้วยครับ ชื่อเกม Tiny Band นะตัวเกมดาวน์โหลดฟรี ใช้ได้ทั้งบน iPhone แล้วก็ iPad เดี๋ยวผมจะลองกับบน iPhone ให้ดูว่าพอเราวางบนคีย์บอร์ดแล้วเป็นยังไงนะ ตอนวางก็คือให้เปิดตรงนี้ขึ้นมาก่อน ส่วนถ้าเป็น หก ธรรมดาเดี๋ยวผมวางให้ดู ก็จะจิ๋วไปเลยครับ ถ้าเป็น ห้า เอส ก็จะเล็กกว่านี้อีกนิดนึง แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมมีเครื่องอะไรนะครับ คิดว่าไม่สะใจเนี่ยก็คือลงเกมใน iPad แล้วเล่นบนหน้าจอ iPad เนี่ย เท่าที่ผมลองดูโอเคสุดแล้วครับ ดูแบบมันสะใจ ผมวางตัว iPad mini ให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ คือวางแล้วมันจะแบบ ไม่ใช่คุณผู้ชมเนี่ยมันมันล้มอะก็คือต้องอย่างน้อยก็ต้องต้องมีตัว Smart Cover หรืออะไรให้เขานิดนึง นี่วางอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูครับว่าตัวคีย์บอร์ดกับตัวเกม Tiny Band ของ Ozaki เป็นยังไงครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นตัวคีย์บอร์ดกับเกม Tiny Band ของ Ozaki กันดูนะครับ ก็ตัวเกมเดี๋ยวผมอธิบายวิธีเชื่อมต่อกันก็คือตอนแรกผมก็งงๆเหมือนกัน ซึ่งวิธีเชื่อมต่อของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็คือหลังจากที่เรา turn off ที่ด้านหลังนะฮะ แล้วก็เปิดบลูทูธที่เครื่องที่ device สิ่งที่ต้องทำคือเราไม่ต้องเข้าไปที่ setting ของตัว โอ เอส ครับ มาที่เกมเลยครับ กดเข้าไป สังเกตดูว่าตรงตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีไฟสีน้ำเงินขึ้น ว่า connect ตัวเกมจะทำการเชื่อมต่ออัตโนมัติเองกับคีย์บอร์ด นี่นะครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟค้าง อันนี้ผมไม่ได้ใช้วางตัวเครื่องก็ปิดลงไป ตอนเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นเกมดนตรีที่แบบกดๆนะครับ ทั่วไปเนี่ยนะครับเปิดเสียงหน่อยให้ได้ยินเสียง นี่นะครับ แล้วก็มีโหมดหลายโหมดให้เลือก อ่าผมเลือกโหมด Challenge ทำให้ดูก่อนว่าเป็นยังไง เลือกระดับได้ Easy Normal Hard ผมเลือกที่ Easy ก่อน แล้วก็เป็น เพลงนี้แล้วกันเพลงแรก เดี๋ยวลองเล่นกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงครับ ตอนกดนี่นะฮะดูหน้าจอตรงเกมเนี่ยพอกดนี่ไปตรงหน้าจอเกมก็จะขึ้นด้วยอยู่แล้วนี่นะครับ สังเกตดูนะครับ อันนี้เริ่มเร็วแล้วครับ ตอนเล่นก็จะประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นคนที่ชอบเกมดนตรีเนี่ย น่าจะถูกใจกับตัวเกม แต่ทีเนี้ย มันก็จะมีจุดอ่อนว่า เท่าที่ผมอ่านข้อมูลดูนะฮะ ก็คือจะเล่นกับเกมนี้ได้เกมเดียว ก็เลยจะ อาจจะนำไปเล่นกับเกมอื่นไม่ได้ ซึ่งผมว่ามันเหมาะกับคนที่ชอบเกมเฉพาะแนวๆนี้จริงๆ ซึ่งแบบมันมันทำให้เราแบบ สนุกได้มากขึ้นกับเกมดนตรีประเภทนี้ ซึ่งถ้าไปกดหน้าจอเนี่ย feeling ก็จะไม่ได้ ต้องบอกกันว่า feeling ตอนกดตัวคีย์บอร์ดนะฮะ ตรงเนี้ยก็คือมันไม่ได้เบา มันจะหนืดเนืดมืออยู่บ้างหนืดเนืดนิ้วตอนกดไปบ้าง ก็คือเขาบอกว่าเป็น True Touch Piano Key ก็คือทำความหนืดเนี่ยเหมือนกดคีย์เปียโนคีย์คีย์บอร์ดที่เป็นเครื่องดนตรีจริงๆ เท่าที่กดจากตัวโอซากิตัวเนี้ย Magic Piano Game เนี่ย ก็คือมันก็มีความหนืดนิ้วอยู่ มันแบบ เด้งๆแล้วก็มีน้ำหนักในการกดอยู่เหมือนกัน อ่ะเรามาสรุปสำหรับตัวคีย์บอร์ดโอซากิตัวนี้กันนะครับ ก็ หลักๆก็คือโอเคใช้เล่นเกมแน่นอนเล่นเกมในที่นี้คือกับเกมเดียวที่โอซากิทำมานะครับ ตัวการเชื่อมต่อทำได้ง่าย น้ำหนักคีย์บอร์ดตรงเนี้ยก็คือมีความหนืดในการกดอยู่พอสมควรไม่ได้แบบเบาเป็นพลาสติกแบบไม่มีน้ำหนักตรงเนี้ยก็คือผมว่าโอซากิเขาคิดมาดีแหละเพียงแต่ว่าข้อจำกัดเนี่ยก็คือเล่นกับเกมเดียวเนี่ยก็อาจจะทำให้ไม่หลากหลายสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแนวเพลงนะฮะแต่คือดูจากสเปคตัวเกมเนี่ยที่โอซากิอธิบายไว้ก็มี สี่สิบ กว่าฉาก แล้วผมว่าด้วยระดับ Easy Normal Hard ที่มีในเกมเนี่ยก็อาจจะทำให้เล่นได้เพลินๆ ก็ลองดูนะครับว่าคุ้มหรือเปล่าสำหรับตัวคีย์บอร์ดเปียโนสำหรับเล่นเกมของโอซากิตัวนี้นะครับ